อ่าสวัสดีครับสวัสดีผู้จัดการเล็กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องปอนนะครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเอารถมาทำที่ร้านกมลการยางนะครับ
ครับผม
อ่าเป็น เอฟ ซี นะครับจากปทุมธานีแล้วก็ เอฟ ซี จากศรีสะเกษนะครับ
โอ้ไกลเลย
อ่า มาจากที่ไกลๆเลยเดี๋ยวเราเริ่มจาก เอฟ ซี ศรีสะเกษก่อนเลยนะครับคันนี้เลย
อันนี้นะครับ
อ่าคุณพักพวงนะครับ
อ่า
ทั้งสองคันนี้เป็นอ่ารุ่น Elegant เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าคันนี้
ครับ
หนึ่งจุดเก้า คันนี้ สามจุดศูนย์นะครับแล้วก็เซ็ตของล้อเนี่ยล้อ
สามจุดศูนย์
ที อี Pro Max เหมือนกัน
ครับ
ยางก็คือ Toyo เอสที
โตโยเหมือนกัน
สาม เหมือนกัน
ใช่ครับ
โช้คก็คือ Profender เหมือนกันนะครับแล้วก็มีท่อ
ใช่
เจ ที ซี ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างเลยครับ
ใช่ อ่ะ นี่นะครับมันผมรู้สึกว่าช่วงนี้มิวเครื่องสามพันขายดีนะครับ
ขายดีครับขายดีลูกค้าก็
โอ้เหมือนมาเจอก็แบบเจอแต่เครื่องสามพันเครื่องสามพัน
อ่าลูกค้าชอบมากเพราะว่าคือมันไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะครับอ่า
อ่าใช่ครับ อ่ะ มาดู หนึ่งจุดเก้า
มาดูเลยครับ
ครับ ก็เป็นสีบอลนะครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วแต่งแบบคุมโทน
ครับ ครับ
นะครับ ที อี สามเจ็ด เทากันหยอดขาว เพราะว่าผมว่าตอนนี้การแต่งแบบคุมโทนนี่คนชอบนะ
ก็เดี๋ยวนี้สีนี้ฮิตเลยนะเทากัน
ใช่ครับเทากันหรือดำเงา
ออกเยอะมากนะครับ
ใช่ ก็ยาง เอ ที สาม นะครับ อย่างที่เห็นกันไปอยู่แล้ว แล้วก็คันนี้ยังมีงานคาร์บอนเป็นครอบกระจกนะครับ
ครอบกระจกครับ
อ่า ช่วงล่าง Profender เราเห็นกันบ่อยแล้วเนาะหน้า
ครับผม
Queen Series ปรับ สิบหก โหลดหน้า
อ่า
หนึ่งจุดห้า นะครับ หลัง สอง นิ้ว Piggyback สับทับแทงนะครับ
ครับผม ครับ
ด้านหลังคันนี้ยังมีตัวชายล่าง
อ่าใช้ร่างคาร์บอนนะครับ
นะครับแล้วก็ มีท่อ เจ ที ซี ด้วยนะครับ
ครับผม
อ่า คือโช้คนี่ก็อย่างที่บอกกันไปนะครับ เร็วๆนี้อาจจะอาจจะ Profender เขาออกเป็น
ครับ
strut นะครับปรับสปริงด้านหลัง
อ๋อ ครับผม
คือใครที่อยากเตี้ยมากกว่า สอง นิ้ว
ครับ
ก็จะปรับลงมาได้อีก
คือเป็นเซตมาเลย
ถูกต้องครับ โดยที่ไม่เสียค่า
อ่า
K ของสปริง ไม่ต้องไปตัดไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับผมก็แล้วก็ฟิล์มคันนี้เป็นฟิล์มอ่าฟ้าใสนะครับไฮคู
อ้าว ไฮคู ครับผม
บูอัลฟานะครับ
อ่า
อันนี้ลูกค้าชอบสไตล์ใสๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าก็คงจะต้องมาเติมอีกหลายอย่างแต่ว่าตอนนี้เบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อน
ครับผม แค่นี้ก็สวยแล้ว
แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับอ่าคันนี้นะครับเป็นเอฟ
อ่า อีกคันหนึ่ง
ซี ปทุมธานีนะครับ
ปทุมธานี
แต่คันนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวให้อ่าเซลล์คุณปออ่าเข้ามารีวิวเลยดีกว่านี่เขาเป็นเจ้าของอ่ารถคันนี้ของลูกค้านะครับเชิญเลยครับผมอ่า
ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผมก็เซลปอนะครับ
เอาเอาติดไว้ตรงกระเป๋าก็ได้ครับ
อ่า
เซลปออีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกานะครับ
ครับ
สำหรับคันนี้ Elegant สามพัน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มีโช้ค มีล้อ มียางนะครับ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญมีท่อเพิ่มความหล่อด้วยนะครับ
ครับ
อ่าก็
แล้วก็
เป็นเครื่อง สามพัน ขาวมุกนะครับ
ใช่ฮะ
อันนี้ลูกค้าอยู่ใกล้ก็คือปทุมนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ชื่อคุณธงชาติแล้วก็
นี่ มี
ในส่วนของฟิล์มก็เป็นไฮคูเหมือนกัน
แต่เป็นสีดำ
แต่เป็นสีดำไฮคูเซรามิกสีดำ
อ่า
เสริมตัดด้วยคิ้วล้อนะอ่า
คิ้วล้อครับผม
ใช่ครับ
คิ้วล้อดำด้านของนักกมลการยางนี่ขาดไม่ได้เลย
ใช่ครับ
มันจะเสริมมิติเลยขาวตัดดำเนี่ย
ใช่
สวยงามมาก
สวยเลย
ของมันต้องมีครับ
นะครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วดูข้างหน้ามีอะไรอีกครับอ่า
ข้างหน้าก็จะมีเป็นตัวกระจังหน้านะครับ จากค่ายวาซูมานะครับ
อ่า
ครับผม
แล้วต่อมาด้วยฝากระโปรงทรง A นะครับจาก
ใช่
เค เอ็ม Racing นะครับ คุมโทนขาวดำสวยๆนะครับ
สวยเลยเพราะว่าจริงๆตัวกระจังเดิมเขาจะไม่ใช่สีนี้
ใช่ครับ
อ่านี่นะครับ
จะเป็นสี hyper
อันนี้เป็นการครอบ
ใช่ ใช่ครับก็คือครอบไป
ครอบให้มันดูมิติและสวยงามแล้วก็ ลักษณะของตัวนี้นะครับเวลาเราใส่ฝาให้ลูกค้าแล้วเราจะลงบันทึกในเล่มให้เลยเป็น
อ่าขาวดำ
สีขาวแล้วก็สีดำ
ใช่
ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็
เพื่อ ถ้าลูกค้าไปแรปหลังคาก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
ก็ลงให้อีก
ใช่ครับจด
อ่า
ลงให้อีกเลย
ลง เล่มให้หมดเลยครับ
อ่าเรียบร้อย
ครับผม อ่าแล้วก็ในส่วนของ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ
เราอะทำกับร้านนะกมลการยางตลอดแล้วก็ตอนนี้ก็คือน้องปอนมาช่วยกันรีวิวให้นะครับแล้วก็ของที่เราจัดให้เนี่ย
ครับ
ทำไมถึงมาที่ร้านนะกมลการยางเราเลือกแต่ของดีเพราะหนึ่งก็คือล้อเนี่ยล้ออย่างดีงานดี
ใช่ครับใช่
นะครับแล้วก็ยางก็เป็นยางญี่ปุ่น
ใช่ครับ
แล้วก็ชุดโช้คชุดช่วงล่างก็มีแต่ของดีๆนะครับก็ร้านนักกมลการยางก็ให้น้องปอนฝากเบอร์โทรไว้เลยครับ
ได้ครับศูนย์แปดหนึ่งครับเก้าสองเจ็ดแปดแปดหนึ่งหกนะครับหรือศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าสามหกหนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
ได้เลยทั้งสองเบอร์
สำหรับผู้จัดการเล็กก็อยู่ที่ อีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกาคลองสี่เบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า เบอร์โทรผู้จัดการเล็กก็คือ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด สอง ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า เก้า และสำหรับเสี่ยปอครับ
ครับปอ
ขอทราบเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ เก้า นะครับ สนใจแต่งแบบไหนทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ
ครับผม
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับน้องปอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ